สวัสดีครับ ผมฮองเต้ครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นคลิปที่ผมบอกตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้า ซึ่งผมในอีก 5 ปีข้างหน้าจะต้องย้อนกลับมาดูคลิปนี้อย่างแน่นอน เพราะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งตอนที่ผมกำลังอัดคลิปวิดีโอนี้อยู่ เป็นตอนที่ผมกำลังจะฝึกสอนเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งผมจะได้ออกไปสู่การใช้ชีวิตจริง ๆ ออกไปสู่การทำงานจริง ๆ ทุกคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ น่าจะทราบดีว่า ผมนั้นชอบความสนุกสนาน ชอบเฮฮา ชอบร้องเพลงนะครับ แต่มันถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะต้องเลือกเส้นทางที่จะเดินต่อไปจริงๆ อนาคตที่ผมวางไว้นั้นมีอยู่2 way ครับทุกคน way แรกนะครับก็คือหลังจากที่ผมจบมหาลัยไป ผมจะไปสอบบรรจุครูนะครับ 1-2 ครั้ง ถ้าเกิดว่าผมสอบได้ก็คงเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตให้ผมจะต้องเป็นครูจริงๆ แต่ถ้าผมสอบไม่ได้นั้น ผมวางแผนว่าผมจะทำเกี่ยวกับช่องทางออนไลน์ YouTube Facebook หรือ TikTok อย่างจริงจัง ซึ่งทุกคนจะได้เห็นคลิปวิดีโอของผมอย่างต่อเนื่อง และบ่อยขึ้นอย่างแน่นอนครับ และผมมีแพลนว่าผมจะไปต่างประเทศนะครับสัก 1-2 ปี ไปอยู่กับป้าที่เยอรมันนะครับ เพื่อไปทำงานเก็บตังค์แล้วกลับมาเปิดบริษัทที่ไทยนะครับ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับช่องทางออนไลน์นี่แหละครับ ซึ่งผมจะทำอย่างจริงจังเลย บริษัทที่ผมจะทำนั้นเป็นบริษัทประมาณเทพลีลานะครับ อนันต์เป็ด หรือไม่ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้เติบโตไปได้เหมือนมิสเตอร์บีทเลยนะครับ ถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยวผมขึ้นให้เลยนะครับ ทั้ง 3 ช่องนี้ที่ผมกล่าวมา แล้วก็อีกช่องอื่นๆที่ผมดูนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำตามความฝัน ผมวางแผนไว้อีกว่า 5 ปีข้างหน้าผมจะต้องมียอด Subscribe ให้ได้ 1 ล้าน Subscribe นะครับผม ถ้าเกิดว่าผมทำไม่ได้ ในความหมายของผมคือผมล้มเหลว แต่บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมสอบครูติดก่อน ทุกอย่างที่ผมวางมานั้นคือจบ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ หรือว่าคนที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับ มาดูกันว่าคนคนหนึ่งที่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตสูง ที่เขาเริ่มจากศูนย์ ก็จะสามารถเดินตามเส้นทางที่เขาฝันได้หรือไม่ หรือจะเป็นเหมือนคนทั่วไปที่เข้ารับราชการแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมนุษย์เงินเดือนไปเรื่อยๆ โอเคครับ ที่ผมพูดไปนั้นมันถือว่าเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งครับ ที่เอาตัวผมเป็นคอนเทนต์และเอาตัวผมเป็นเดิมพัน ชีวิตต่อจากนี้นะครับของชายคนนี้จะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับตัวผมเองและพวกคุณด้วย ถ้าหากพวกคุณต้องการเป็นกำลังใจและสนับสนุนนะครับ ง่ายๆเลยครับ เพียงกด subscribe และกดไลค์นะครับ รอติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้เลย หลายๆคนคงคิดนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว แต่ที่จริงยังไม่จบนะครับ ซึ่งในปีหน้าปี 2566 ผมมี mission ระยะยาวอยู่ 3 mission นะครับ 1 คือพูดภาษาอังกฤษและสามารถสื่อสารกับฝรั่งให้ได้ ซึ่งตอนนี้ถามว่าพูดได้ไหม ก็พูดได้อยู่นะครับ แต่ว่าคิดว่าตัวเองยังต้องพัฒนาขึ้นอีกนะครับผม mission ที่2นะครับคือผมต้องมีซิกแพคซึ่ง mission นี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมต้องการมานานแล้ว แต่ผมขาดระเบียบวินัย มารอดูกันว่าผมจะทำได้หรือไม่นะครับในปีต่อไป และ mission สุดท้ายครับ mission ที่ 3 นะครับคือ การ ลงคลิปวิดีโอใน YouTube เนี่ยให้ได้ถึง 100 คลิปนะครับในปีเดียวนะครับ มาดูกันว่าผมจะสามารถสร้างสรรค์ คลิปใหม่ๆ คลิปที่น่าดู น่าตื่นเต้นได้หรือไม่ ซึ่งผมคิดว่า จากสมองของผมแล้ว IQ 800 นะฮะผมสามารถทำได้อย่างแน่นอน ไปรอดูกันเลยครับ